ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไป รับชม คลิป วันนี้มาเยี่ยมบ้านผู้ป่วยติดเตียงนะครับ เขาบอกว่าเป็นขาขาด เป็นเบาหวานตัดขาแล้วทาง ผู้ใหญ่บ้านสาธารณสุข แล้วก็บัณฑิตอาสารวมถึงหน่วยของเรา ก็ มาตรวจเยี่ยม ผู้ป่วยตรงนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า เขา อาการประมาณไหนเพราะทางสาธารณสุขเขาก็ไม่ได้บอกเหมือนกัน เรามาเยี่ยมกับร่วมกับสาธารณสุขนะครับ โอ้บ้านสวยจังวะ
คนโสดก็บอก
โอ้
แข็งแรงไหมหมอ โอ้ แข็งแรงไปนอกไหมเอา
สวัสดีครับ
โอ้
Begini sikit-sikit. So, mari kita nak mari ni atas dah.
มีฝากดูหน่อย
ตรงนี้ลูกนี้อีก
มาดูโอ้โทษ
ตั้งไว้ก่อนด้วย Buka pintu boleh tak?
ได้
ก็เลยโอเค เดี๋ยวผมใส่ เดี๋ยวขอวัดความดันหน่อยนะ
อ๋อได้ครับมาเมื่อไหร่ มาจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่นะ
อันนี้ดูเบะโรงพยาบาลมีเลย
อันนี้
โอเค
เห็นมาเมื่อวาน
Apa lagi? Ah, yang itu
ขอโทษนะครับ
Hidup
ขอโทษนะครับ
ดูว่าแบตจะอ่อนว่าไป
แบตอ่อนนะ
ใช่เดี๋ยวผมมีอยู่ ได้ไหมได้แล้ว
กินเนื้อแพะ
ไม่กินแล้วต่อไปก็กินกับปลาก็พอแล้ว อย่าไป
โทษนะครับ อันนี้คือเพิ่งตัดมา กี่เดือน
มัน ตัดซ้ำหรือว่าไงหรือว่าเพิ่งตัดเลย เพิ่งตัด
โทษนะแล้วฝั่งนี้ตัดตอนไหนเอ่ยตอนกี่ปี
นานแล้ว
นานแล้ว แล้วฝั่งนี้ก็เพิ่งมาตัด
ฝั่งนี้เพิ่ง เลยนะ
อ๋อ
ตัดเดือนกว่าแล้วแผลดียังนะ ใครเวลาล้างแผลทำไง
หมอมาล้างที่นี่กันรพสตยิงหมอมา
ทุกวันนะ
เลยวันล้างเลยวันนี้
เดี๋ยวนี้ตอนนี้หมออนามัยมาแล้วล้างเลย
เดี๋ยววัดความดันก่อน
กับหมอทหารเนี่ย
อันนี้อู้ความดันสูงนะเนี่ย180แล้วมัน error เปล่าวะ
ไม่เพราะว่า
น่าจะ error เพราะว่าตัว
เดี๋ยวผมลองใช้เครื่องผม
ดูเอาของเราดูที่
เพราะแบตตัวนี้มันเต็ม
ไม่บางทีเขากำลัง ใช้แรงลุกขึ้นนั่งข้างบนเนี้ย
ขอวัดใหม่อีกทีนึง
เหมือนเราเดินเหนื่อยๆเนี่ยมันจะ ความดันจะขึ้น
แต่แผลก็ แห้งอยู่แล้วก็แค่ เช็ดแอลกอฮอล์เช็ดน้ำเกลือก็พอ
ใช่ วิธีการทำแผลนะคร่าวๆแอลกอฮอล์ก่อนอันนี้คือจะรอบแผล ประมาณนี้
ไม่มีไฟเลยตรงนี้
ไฟมัน
ไฟมัวแล้ว
ไม่สว่าง
ตรงนี้เป็น normal นะเป็นน้ำสะอาดถ้าน้ำต้มสุก
แผลค่อนข้างที่จะแห้งดีนะแต่ว่ายังมี รอยเย็บอยู่ ยังไม่ได้ตัดไหม อันนี้มันใช้เวลานาน
ใช่เดี๋ยวอันนี้เป็นหมอจากโรงพยาบาลนะครั้งหนึ่ง
น่าจะมองไม่เห็นนะ มาเลย มาผมมา
แผลนี้ผมจะไม่ใช้โพวิดีนะ
เหมือนเดิม เปิดนะ แสงเท่ากัน
โอเคแผลแห้งดี
Dia
ถ้าตัวนี้ออกก็เดินเข้าทางนี้ออกนะสบายสบาย
ทำอารมณ์
ใช่ใช่
เวลาออกมาง่าย เวลารถมารับอะไรก็
ทำทางลาดลงไปก็ได้อย่างนั้น ขึ้นบันไดทางหนึ่งลาดทางหนึ่ง
นี้ได้ไหม
ไม่
มันต้อง คือสำหรับเขาอะต้องเป็นทาง slope ไง
ใช่
ประมาณนั้นแหละแต่ว่าทางไหนต้องเดี๋ยวที่นี่ขอผู้กองแล้ว
ไม่ต้องช่วยกันนะผมก็ไม่ต้องสาธารณสุขแหละพวกนี้ทางลาดคนพวกเนี้ยแค่บอกมานะว่าออกแบบยังไงเดี๋ยวผม ทำช่วยได้พวกนี้
แล้วก็ตรงๆนี้ก็ได้ ทาง slope
คือ อันนี้มาให้กำลังใจก่อนเนาะเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะคุยกับผู้ใหญ่
พอขึ้นเองถึงปุ๊บก็ชักโทรศัพท์เลยทีนี้
ทางลงทางลาด
เราเคยเดินขึ้นทำไงเนี่ย
ก็อยากจะมีความสะดวกก็จะช่วยกัน อย่างน้อยก็มีกำลังใจเนาะ มีกำลังใจจากทุกส่วนเลยทั้งผู้นำเนี่ยสำคัญที่สุดก็พวกผู้ใหญ่พวกผู้ช่วยพวกนี้แหละนะ เพราะว่าเขาก็จะ
โอ้อยู่คนเดียว
อะไรก็จะมาปรึกษากันตอนนี้เราก็จะมีทีมงานที่จะมาให้กำลังใจกันตรงนี้
แต่ว่าขานี่มีอยู่ข้างหนึ่ง
ของ
เดี๋ยว
ข้างนี้นะ
ข้างขวาใหม่ก็คงต่อไปก็คงจะฝากคุณหมอไว้หน่อย
ได้
เพราะว่า
ขาเทียมไม่ได้มาจากไหน
ก็วันนี้ครับ วันนี้ก็มาให้กำลังใจนะ
ครับผม
ทางหน่วยงานเรา อันนี้รู้ไหมว่าผมอยู่ที่ไหนเนี่ย ชุดทหารอยู่ที่วัดยี่งอ ร้อยทหารพรานนาวิกโยธินที่9นะครับเราทหารพรานนี่แหละ มีอะไรอยากให้เราช่วยเหลือไงก็ฝากผู้ใหญ่หรือผู้ช่วยอะไรก็ได้เพราะเราทำงานร่วมกันอยู่แล้วทาง
Masuk dulu siapa dia?
เนี่ย
Ada อนามัยdia.
ไหนก็สู้ๆนะ
ครับผม
โอเค <laughs> ถือว่า ใจแกร่งมากเลยนะอยู่คนเดียวด้วยแล้วก็
โอเคใจก็โอเคใจ100%
เราอ่ะ
ใช่
ไม่ได้ครึ่งนึงของแกอยู่แล้ว
ใช่
ก็โอเคนะ ไม่นานก็ได้ท้อง
เดี๋ยวก็เดินได้เดี๋ยวได้ แผลหายดี
นี่ก็ได้ขางเดียวไม่นานก็ได้
ครับ
เพราะว่า หาย ต้องหายอยู่แล้ว
นี่ก็ดูแลตัวเองดีๆนะฮะ
ครับผม
ทานยาให้ตรง
เดี๋ยวยานี่ <laughs> ก็โอเค
ครับ
โอเค
โอเคครับขอตัวแล้วครับผม
ครับผม
ใช่ครับ ตีเทพน้อยเรามากระโดดใส่นะมันถึงอยู่นะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มยิ้ม ยิ้มเองนะยิ้มหน่อยยิ้ม ไป ครับนี่ก็เป็น ความร่วมมือของหน่วยงานในพื้นที่นะครับที่จะ ดูแลประชาชนนะฮะ ไหนจะเป็น ฝ่ายปกครองนะครับทั้งปลัดผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ช่วยบัณฑิตอาสา แล้วก็มีหน่วยของเราครับหน่วยทหารพรานนาวิกโยธิน มีสาธารณสุขครับที่ทำงานร่วมกันทุกๆฝ่ายครับที่เกี่ยวข้อง ครับนี่แหละคือสิ่งที่ หน่วยทหารเรา เข้ามาพัฒนาพื้นที่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ ฝากติดตามด้วยครับผม
สองหมอแล้วให้ทำงานด้วย
สวัสดีครับ